สวัสดีครับ อันนี้สินค้ารุ่น GC10 นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องก่อนออกก่อนนะครับ เมื่อเปิดกล่องออกแล้วนะครับ เราก็จะเห็นตัวรถเนาะ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องตั้งขาตั้งคู่ก่อนนะครับ ครับ เหยียบลงไปนะครับ ดึงตัวรถขึ้นมา ปึ๊บ อ่ะโอเคนะครับ พอเปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะมีใบ รับประกันนะครับ ใบวารันตีนะครับ นะครับ สินค้านะครับ ให้เก็บใบนี้ไว้ด้วยนะครับ ด้านในก็จะเป็น ตะกร้านะครับ ตะกร้าหน้านะ เป็น เอ่อ สแตนเลสนะครับ แล้วก็จะมี เสื้อกันฝนนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เสื้อกันฝน กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็จะเป็นอะไหล่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น แฮนด์จับรถที่เราจะมาประกอบกันใน ในช่วงต่อไปที่ผมจะโชว์ให้ดูนะ ก็จะมีพลาสติกด้านข้างนะครับห่อหุ้มอย่างดีนะครับ เราก็ต้องนำพลาสติกออกให้หมดก่อนนะ ก่อนที่จะประกอบ เมื่อพลาสติกออกออกแล้วนะครับ เราก็นำชิ้นส่วนออกมาวาง นะครับ ด้านข้างของรถนะครับ ก็จะเป็นตะกร้าหน้า จะมีสองส่วนใหญ่ๆคือเป็นตะกร้าหน้ากับเป็น ตัวแฮนด์รถที่จะประกอบกับด้านนี้นะครับ แล้วเราก็แกะออก เสร็จแล้วเราก็ถอดผ้าออกนะครับ ด้านใน ก็จะเป็นแฮนด์ ไฟหน้านะครับ ช่วงบนของรถนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ พร้อมกับกุญแจนะครับรถด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็จะมีของในตะกร้าด้านนี้นะครับ แกะออกตรงนี้นะมันจะมีตัวล็อกนะครับ ก็จะเป็น กระจกมองข้าง ครับ เสื้อกันฝน นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวประกอบนะครับ เข้ากับคอ ของรถนะครับ นี้เราจะประกอบตัวนี้ก่อนนะครับ เข้ามา ด้านนี้ ครับ เสียบใส่เข้าไป นะครับ จะเป็นลักษณะนี้เนาะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือตัวนี้นะครับ เราก็จะประกอบด้านบนที่หลัง ก่อนอื่นต้องเอา เหล็กตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปในรูตัวนี้ นะครับ ช่องด้านหน้า ตัวนี้จะใส่ยากนิดนึงนะครับ ใส่ยากนิดนึงครับ ก็พยายามนะครับ ประคองเหล็กให้มันเป็นแนวเดียวกัน นะ มันจะมีอยู่นะครับตรงนี้ ประคองเหล็กให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไป ตรงรูนะ ปึ๊บ ครับใส่ให้มันเข้าไปตรงรูนะ เสร็จแล้วก็บิดนิดนึง บิดนิดนึง ปึ๊บมันก็จะลงล็อกพอดีนะครับ บิดขยับไปขยับมานิดนึงครับเพราะมันจะไม่เป๊ะ ครับเสร็จแล้วก็ใส่เข้ามา ครับ ครับ เราก็หมุนนะครับแฮนด์อยู่อย่างนี้นะแล้วก็หมุน นะครับไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้นะแต่ว่ามันจะยังไม่ขันน็อตนะครับเราจะมาขันน็อตทีหลังนะครับ โอเคครับถ้าสมมุติว่าตรงนี้ใส่ไม่ได้นะครับมันไม่ฟิตนะ นะครับให้เรานะครับ บางทีสายเบรกนะครับอาจจะตึงเกินไปนะ ครับเพราะฉะนั้นเราต้องผ่อนสายเบรกนะครับโดยการที่ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องหมุนไป นะครับด้านซ้ายของมือผมนะเพื่อที่จะผ่อนนะครับสายเบรกนะครับ ให้มันยืดออก ยาวๆนะครับแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า นะครับ ให้สายเบรกมันยืดออกนะครับ ถ้าไม่มีถ้ามือหมุนไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้บล็อก อ่ะเราจะขันนะครับตัวเบรกนะครับสายเบรกให้มัน ยืดหยุ่นนะครับเราก็ใช้บล็อกเบอร์สิบสี่นะครับนะถ้ามีก็จะใช้แบบนี้นะนะครับตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็หมุนนะครับ แล้วหมุนจนกว่าสายมันจะหย่อนนะครับ หมุนจนกว่าสายมันจะหย่อนนะครับ ที่เรามาลองอีกทีจะลองเอาเข้าออกนะ อย่างนี้ออกแล้วนะเพราะสายมันหย่อนนะ สายมันเริ่มหย่อนนะสายมันไม่ตึงนะครับถ้าเกิดกรณีสายตึงนะให้ทำแบบนี้นะครับตามที่ผมนะครับ เสร็จแล้วมันจะใส่ง่ายกว่านะครับมันจะใส่ง่ายมาก ใส่ปุ๊บนะครับมันก็จะเข้ายากนิดนึงนะครับด้านล่างนี้นะครับพอเราใส่นะครับ เราก็บิดตรงนี้นะครับ ปึ๊บขึ้นมาให้ตรงนี้ไปอยู่ด้านหน้านะนะครับบิดด้านมาแล้วกด กดตรงข้างหน้าลงนะครับเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นะครับกดให้มันเข้าล็อกนะครับเราก็พยายาม ดูแฮนด์ให้มันตรงนะครับดูแฮนด์ให้มันตรง หลังจากนั้นเราก็จะไข สกรูตัวนี้นะครับ สกรูตัวนี้เนาะขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ใช้หกเหลี่ยมนะ ผมใช้หกเหลี่ยมนะครับในการไข ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะก็เอาขึ้นมาก็ได้ครับมันจะได้ไม่เกะกะทางจะได้มี ให้ไขนะครับ ดูด้านหน้าให้ตรงนะครับให้คอมันตรงกับล้อนะครับให้มันตรงนะอย่าให้มันเบี้ยวนะครับ ดูให้มันตรงกับล้อนะครับแล้วก็ไข ตัวนี้เข้าไปก่อนครับตัวแรก เอาให้แน่นเลยนะ ครับไขครับ อึ๊บแน่นปุ๊บเราก็ลงมา ไขให้มันแน่นนะครับ อาจจะสักสองสามรอบ ครับ อ่ะเอาให้มันแน่นนะครับแล้วก็ดูเช็คอีกทีว่าคอมันตรงตรงหรือเปล่ากับล้อนะครับ ดูนะครับ รอบๆอ่ะโอเคครับ ได้แล้ว ต่อไปนะครับเราจะใส่พลาสติกตรงนี้เนาะ ครับ พลาสติกนะครับตรงนี้นะก็จะมีรูนะครับ แล้วก็เข้าไป ครับมันก็จะพอดีนะครับ อ่ะนะครับมันก็จะพอดีนะครับลงล็อกนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่น็อตนะครับตัวนี้ถ้ามันเกะกะนะครับเราก็ออกได้นะ นะตรงนี้เนาะเราก็ออกไว้ก่อนเราจะได้มีพื้นที่ในการใช้ ต่อไปเราจะใส่น็อตตัวกลางนะครับก็จะเป็นน็อตตัวนี้ครับ มา เราก็ใส่เข้าไปเลย อ่ะโอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมา ปิดจุกตรงนี้ก่อนนะครับ จุกก็จะอยู่ นะครับ ตรงนี้นะครับจุกนะ เราก็จะปิดรูก่อนเลย ปึ๊บนะครับกดลงเข้าไปลงนะอ่ะเราก็จะเสร็จตัวนี้ เราจะใส่ตะกร้าด้านหน้านะครับ ก่อนอื่นนะเราจะรวบสายไฟเข้าไปก่อนนะ ให้ดูสวยงามนะครับ เราจะรวบสายไฟเข้าไปให้มันดูสวยงาม นะ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่ ตะกร้านะครับ ตะกร้าก็จะมีน็อตอยู่นะเราก็จะขันน็อตตรงนี้ออกก่อนนะ หนึ่งสองนะครับสามสี่มีสี่น็อตสี่ตัวนะครับ เราก็จะขันน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับเราจะใส่ตรงนี้ก่อน ขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ สองน็อตนะ เมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็จะใส่ ตรงรูสองด้านนะครับเป็นน็อตตัวเมีย ปึ๊บน็อตตัวผู้นะครับกับน็อตตัวเมียนะ ก็หมุนเข้าไป ครับ ปึ๊บ อ่ะหมุนเข้าไปก่อนนะครับไม่ต้องแน่นก็ได้นะครับไม่ต้องแน่นมากก็ได้ เพราะเราจะใส่อีกอันหนึ่งก่อนนะครับเราจะมาใส่ตรงนี้ก่อนนะ ดูนะครับให้มันตรงให้มันเข้านะครับ ให้มันเข้าตรงรูนะ เสร็จเราก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่ะโอเค อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับตัวนี้ให้แน่นนะ หน่อยสตุบิก อ่ะ บิดครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำข้างนะครับ ข้างนะ อ่ะโอเคครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น น็อตสองตัวล่างนะครับ ครับน็อตสองตัวล่างนะ เราก็จะขันออกออกก่อนเลยนะครับ อ่ะหนึ่งตัว สองตัวนะครับมีแหวนด้วยนะ ต่อไปนะครับ เราก็จะ เอาด้านล่างนะครับ ประกบเข้ามานะครับ ดูให้มันตรงนะ ครับ ประกบให้ตรงนะครับเสร็จแล้วเราก็หยิบน็อตมาตัวหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ ใส่ให้มันตรงรูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไข นะครับ บอกก่อนไม่ต้องแน่นนะครับพอประมาณนะ ให้ตูดนะครับมันออกมานิดนึงนะครับอ่ะพอประมาณนะเสร็จแล้วเราก็ อีกตัวนะครับด้านหน้า นะครับ เอาให้มันตรงรูนะ ครับ เราก็กดนิดนึงนะครับกดนิดนึงเพื่อให้มันเข้าล็อกนะ เสร็จแล้วเราก็หมุนนะครับ ให้มันลง อ่ะ พอได้ปุ๊บเราก็จัดระเบียบแล้วดูว่ามันตรงนะเสร็จแล้วเราก็ไขให้มันแน่นเลย พอมันตรงปุ๊บเราก็ไขให้มันแน่นเลยนะ อ่ะโอเคครับนี่ตะกร้าหน้าก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อยแข็งแรง ตัวนี้ก็จะเป็นที่ล็อกนะ ปิดนะครับ ต่อไปนะครับมันก็จะเป็น กลับมาที่ตัวเดิมนะครับคือหน้าจอนะมันก็จะมีที่ใส่น็อตสองตัวนะครับรูใส่น็อต ทีนี้เราก็จะไปหาน็อตของมันนะครับ อ่ะแล้วมันก็จะเป็นตัวยาวนะครับสองตัวนี้นะครับ ก่อนใส่ครับเราก็จัดระเบียบก่อนให้มันกะพอประมาณว่าให้มันตรงนะครับ ให้มันตรงเนาะ อย่าให้มันเบี้ยวนะครับ เราก็ใส่ไปตัวหนึ่งก่อนก็ได้นะ วิธีใส่ใส่จากข้างล่างขึ้นไปนะครับ ใส่ล่างขึ้นบนนะ เออให้มันแตะรูนะครับ จากล่างขึ้นบนนะครับแล้วเราก็เริ่มไข เข้าไป นะครับ เวลาไขเราก็ประคองด้านบนไว้ก็ได้ครับ ไขเข้าไป ไม่ต้องแน่นนะครับพอได้สักหน่อยแล้วเราก็มา ไขตัวหนึ่ง เราก็มาไขอีกตัวหนึ่ง ไขเข้าไปเลยนะครับ อ่ะเมื่อพร้อมแล้วเราก็มาจัดระเบียบอีกทีนะครับเคลื่อนย้ายไปครับดูว่ามันตรงไหมถ้ามันไม่ตรงก็ย้ายนิดหน่อยนะครับ ดูระดับนะครับ ระดับเนี่ยให้ไฟหน้าเนี่ยมันส่องไปด้านหน้านะอย่าให้มันก้มลงไป จนเกินไปนะให้ไฟด้านหน้ามันส่องไปด้านหน้า อ่าเสร็จแล้วเราก็ ไขเข้าไปเลยนะครับถ้าจัดจัดเสร็จแล้ว ต่อไปวิธีใส่แบตเตอรี่นะครับอันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะจะมาเป็นกล่องนะครับ เราก็จะใส่กันตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถแกะออกได้เลยนะ แกะออกได้เลยนะ มันไม่ได้ล็อกนะครับแกะออกได้เลย มันก็จะมีอุปกรณ์ ในการติดตั้ง Insight นะครับด้านในนะเราก็เอาออกมาก่อน นะครับ เอาตัวออกมา ก็จะได้เป็นตัวนี้นะ เราก็มาตัดออกก่อนครับแล้วก็มาแยกดูว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีอันนี้สามสาย ครับวางไว้ก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กค้ำนะครับค้ำแบตเตอรี่เวลาเราใส่แบตเตอรี่เสร็จไม่ให้มันขยับเขยื้อนนะครับเวลาเราขี่ เราแกะออกมาเลย ก็จะเป็นเหล็กนะครับ มีสายแบตเตอรี่นะครับเหล็กต่อไปเราจะมาแกะตัวแบตเตอรี่นะครับในกล่องนี้นะ ตัวนี้ก็สำคัญนะเป็นน็อตก่อนนะตัวแรกนะเป็นน็อต เราจะได้น็อตอย่าทำหายนะครับตัวนี้นะเราก็วางไว้ข้างๆนะ เปิดออกมาจะเป็นแบตเตอรี่สี่ก้อนนะครับ ครับสี่ก้อนนะครับตัวนี้นะ เราก็มันค่อนข้างหนักนะค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเอามาทีละ นะครับ เราวางไว้ก่อนทีละนะครับ สาม สี่ อ่า ต่อไปนี้เราจะติดตั้งแบตเตอรี่ครับในตัว รถจักรยาน จี สี่ สิบ ของเราเลยนะครับก่อนอื่นเราก็แกะน็อตก่อนเลยนะครับแกะน็อต นะครับ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด อันนะครับนะเราก็จะทำหายนะนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ติดตั้งทีละลูกก่อนเลยนะครับ อ่ะแบตเตอรี่นะตัวนี้จะมีสายด้านในก็จะมี สองสายนะด้านในครับ อันนี้ก็ออกมาพาดไว้ก่อนก็ได้นะ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปก่อนนะ แรกครับแบตเตอรี่ หนึ่งก้อนแรกเข้าไปนะครับ อ่ะทีนี้เราจะติดตั้งเลยนะครับเราก็มีสกุไล ไขควงนะ ครับ พร้อมกับหยิบน็อตขึ้นมา หนึ่งอันนะครับเราจะตั้งสายดำก่อนเลยนะอันแรกนะครับสายดำสีดำก็จะไปใส่ตรงนี้สีน้ำเงินนะครับเราก็จะติดตั้งตรงนี้ก่อนเลยขั้นแรก ครับ ครับ หมุนนะครับ ยังไม่ต้องแน่นมากพอประมาณ อ่ะยังไม่ต้องแน่นมากเนาะทีเนี้ยพอเราใส่ปุ๊บเราก็ดันเข้าไปให้สุดเลยให้มันชิดนะเพราะมันจะมีพื้นที่จำกัดนะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดนะครับปิดฝาด้วย นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับเราจะใส่ลูกสองนะครับ ลูกสองใส่เข้ามา นะทีนี้เราจะต่อสายนี้นะ นะครับลองดูว่าสายมันยาวบางอันมันก็สั้นนะบางอันมันก็ยาวถ้ามันยาวเนี่ยนะครับ เราลองเลื่อนแบตเตอรี่ดูเข้าไปนะครับเพราะเราต้องใส่สีส้มกับสีแดงนะครับ แล้วแบตเตอรี่ก้อนนี้ต้องอยู่สุดนะ อ่ะโอเคนะครับสายนี้มันถึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต่อ อ่ะสีส้มเข้ากับสีแดงแล้วก็เอาน็อตขึ้นมาอันที่สองนะครับ ต่อเข้าไป ครับ พอประมาณนะครับอ่ะเมื่อต่อเสร็จปุ๊บนะครับเราก็พยายามจะจัดสายไฟแล้วก็บิดหัวนี้นะ ครับจัดสายไฟเป็นระเบียบนะครับ อ่ะมันจะได้ไม่ให้มันเกะกะนะครับ พอเป็นระเบียบเราก็ไขแน่นได้ได้ ครับปิดฝานะ อ่ะเสร็จแล้วก็เลื่อนมันไปให้สุดนะครับให้มันติดเลยนะครับ ครับ ดูสายนะครับอันนี้สายพอดีนะครับ อ่ะต่อไปนะครับก้อนต่อไป นะครับ ฉีกนะครับ นะครับ เราก็หยิบสายใดสายหนึ่งมาก็ได้นะครับนะครับสีแดงนะครับก็จะไปกับสีแดงนะครับสีน้ำเงินนะครับก็จะไปกับสีน้ำเงินนะครับ แบบนี้เนาะ ครับ เราจะใส่ทีละอันครับหยิบน็อตขึ้นมา ใส่สีแดงก่อน ครับ ปิดฝา ครับ สายประมาณนี้ได้เนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นก้อนสุดท้ายนะ นะก้อนสุดท้ายนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับน้ำเงินกับแดงนะครับ สายไหนก็ได้นะนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นสายนี้นะครับสายนี้ก็จะมีชิปด้านในนะครับ วิธีนะครับก็คือต้องถอดออกก่อนนะ ต้องถอดออกก่อนนะครับเพื่อที่จะ ป้องกันไฟช็อตนะครับเวลาเราติดตั้งนะครับเราก็ถอดพลาสติกหุ้มออกนะครับวางไว้นะครับแล้วก็จะมีชิปด้านในนะครับ เราก็ถอดชิปออกด้วยดึงแรงนิดนึงนะครับอ่ะเราก็วางนะครับ เสร็จแล้วเราก็ติดตั้งสายตามปกตินะครับนะนะสีดำก็จะไปสีดำสีแดงก็ใส่สีแดงนะ แล้วก็หยิบน็อตขึ้นมานะ อ่ะต่อไปนะครับเส้นสุดท้าย นะครับก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ จะรูสายไฟนะเสร็จแล้วเราก็มาใส่ชิปนะครับก่อนที่จะใส่ชิปนะเราก็เช็คก่อนว่าเอ่อทุกอย่างนะครับตรงไหม ดำไปน้ำเงินนะครับแดงนะครับ แดงไปแดงนะครับ ไขว้กันนะ นะครับ อ่ะแล้วก็เช็คว่าแน่นไหม
อืมดูรูปครับ
อ่ะพอโอเคแล้วนะครับเราก็จะใส่ชิปนะนะครับกับ
จะมีไฟ
กับอันนี้นะครับ
จะมีไฟ
อ่ะจะมีไฟนะครับแต่นี้เป็นพลาสติกนะครับคือไม่ต้องกลัวนะครับใส่เข้าไป เล็กนะครับนิดหน่อยปุ๊บใส่แน่นเลยเนาะ ใส่ปุ๊บแล้วก็ครอบด้วย นะครับ ครอบด้วยพลาสติกนะครับ อีกชั้นหนึ่ง อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้ นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้เนาะนะครับ เราก็จะกดทับแบตเตอรี่ด้านในเอาไว้นะครับทีนี้เราจะมาเลือกน็อตกันก่อนครับสี่ตัวจะเป็นน็อตพร้อมแหวนนะ จะเป็นตัวนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับอ่ะโอเค ต่อไปนะครับด้านยาวนะมันจะมีด้านยาวกับด้านสั้นนะครับด้านยาวนะครับเราก็จะใส่เข้าไปด้านในนะมันก็จะมีรูมันอยู่นะครับสองรูนะ ครับเราก็ใส่เข้าไปก่อนนะ ด้านสั้นเราก็จะอยู่นะครับ ตรงนี้นะ พยายาม บางครั้งมันก็จะไม่เข้าล็อกเป๊ะๆนะครับบางครั้งนะเราก็ต้องพยายามจัดนะครับ จัดระเบียบนะครับ อ่ะ ทีนี้ เราใส่น็อตด้านในก่อนเลยนะครับเพราะด้านนอกมันใส่ง่ายนะเราก็ใส่ด้านในก่อนนะครับ อันนี้จะใส่ ตรงรูนะ อาจจะใช้มือขันก่อนก็ได้ครับเบื้องต้น ให้มันครับ ดูนะครับให้มันตรงรูก่อนนะครับจัดระเบียบเหล็ก ต่อไปนะครับใช้มือขันก่อนก็ได้นะครับถ้ามันตรงรูแล้วนะ ใช้มือขันเข้าไปก่อน นะครับ ใช้มือกดให้มันเข้ารูแล้วก็ใช้มือหมุนคร่าวๆก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มาทำอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้ามันเข้าปุ๊บเนี่ยก็ใช้สกุไลนะไขเลยก็ได้นะครับให้มันเข้าลึกนิดนึงแต่ไม่ต้องแน่นนะให้มันเข้าพอประมาณนะครับ ให้มันไม่หลุดเนาะเสร็จแล้วเราก็จะมาทำอีกอันหนึ่งนะ ด้านนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเราจะใช้มือ โอเคนะครับ หมุนเข้าไปก่อนเลยนะครับพอประมาณนะเสร็จแล้วก็ตามด้วยสกุไลนะครับ อันนี้ก็ ไม่ต้องแน่นมากนะครับเพราะเราจะมาใส่ ด้านนี้ต่อนะครับนะ แล้วก็จับนะครับ หาช่องนะครับให้มันตรงนะ หาช่องให้มันตรงนะครับ เหมือนเดิมนะก็ใส่นะครับเข้าไป นะครับแล้วก็หมุนด้วยมือเปล่าก่อน ใส่มันตรงนะครับอันนี้จะเริ่มใส่ใส่ง่ายแหละ นะครับ หมุนด้วยมือเปล่าก่อนเนาะ แล้วก็หมุนเข้าไปอีกนิดนึง ไม่ต้องแน่น นะครับ อ่ะโอเคนะครับต่อไปเป็นน็อตตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรูนี้นะครับ นะครับ แล้วก็หารูครับให้มัน นี่ก็เป็นว่าเสร็จนะครับแข็งแรง ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวฝาปิดนะครับ เราก็จะปิดนะครับ ฝาปิดก็จะเป็นตรงนี้เนาะ ปลายสองด้านนะครับยื่นก็จะเป็นรูตรงนี้ครับใส่เข้าไป ครับ แล้วก็กดให้มันเข้าล็อก ครับ กดให้มันเข้าล็อกนะครับแล้วก็จะมีตัวสกรูสองตัวนะครับเราก็จะมาหาสกรูไม่มีแหวน สกรูสองตัวนะครับ อ่ะโอเค สกรูก็จะแหย่เข้าไปในรูเลย แล้วก็ไข อ่ะโอเคต่อไปก็จะเป็นฝาจุกนะครับ เราก็จะมาปิดเนาะ เราก็จะหาจากตรงนี้นะครับ ฝาจุกทั้งสองข้าง นะครับ ปิดเข้าไป ปิดเข้าไป ครับแล้วเราก็จะเหลือนะครับฝาจุกอีกสองอันนะครับเราก็จะมาปิดด้านข้างนี้ครับ ดูด้านข้างนี้นะ ทั้งสองด้านครับ อ่ะทีนี้เราจะมาลองมาสตาร์ทเครื่องนะครับกุญแจนะครับ ครับเราก็มาเช็คไฟก่อนนะไฟเลี้ยว นะครับ สองด้าน ครับก็จะมีปุ่มแต่ ครับ แล้วก็จะมีหน้าจอนะครับดิจิตอลนะ นะครับ นี้เราก็ลองเร่งเครื่องดูนะ ครับอ่านะครับ เร่งเครื่องเนี่ย ครับ speed ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ เป็นกระจกด้านข้างนะครับเราแกะกล่องออกมาเนาะ ก็จะ ครับได้เป็นกระจกมองข้างนะครับ สองอันนะครับเราจะมีซ้ายกับขวานะครับ อันนี้จะเป็นด้านขวานะครับก่อนอื่นนะเราจะมันจะมีน็อตตัวเมียนะครับถอดออกก่อน นะครับ ถอดออกเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางหุ้มนะครับเลื่อนขึ้นไปสุดนะ อันนี้ก็จะเป็นน็อตตัวเมียนะครับก็เลื่อนขึ้นไปสุดเหมือนกันครับ เลื่อนขึ้นไปสุดก่อนเลยนะ ต่อไปนะครับเราก็จะหมุนเกลียวตัวนี้นะครับเข้ากับ รูตรงนี้นะครับ หมุนก่อนนะครับ วิธีหมุนก็ใส่ให้มัน พยายามใส่ตรงๆนะครับแล้วก็หมุนไป ให้มันลงให้เหล็กมันยืดออกมาให้สุดเลยครับ ลงให้มันสุดเลยนะ แต่เหล็กมันจะออกมาทางนี้นะ ต่อไปนะครับเมื่อเราขันลงมาสุดแล้วนะเราก็จะมีน็อตตัวเมียนะครับตรงนี้เนาะ เราก็ใส่เข้าไปในตูดนะครับ แล้วก็หมุนขึ้นไปให้สุดนะครับ ขึ้นไปให้แน่นเลยนะ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะจะตามต่อด้วยประแจนะครับหมุนให้มันแน่นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นดัน